หากตกงานสามารถรับเงินทดแทนจากประกันสังคมสูงสุด 45,000 บาทค่ะ ปี 2566 ที่ผ่านมา มีโรงงานปิดไปแล้วราว 159 โรงงานต่อเดือน และในปี 2567 นะคะ ปีนี้นะ ไตรมาสแรกมีโรงงานปิดไปแล้วกว่า 1,700 แห่ง ส่งผลกระทบต่อการจ้างงานหลายหมื่นตำแหน่งนะคะ hu เองก็เป็นหนึ่งในผู้ตกงานเช่นกันค่ะ ซึ่งประกันสังคมที่เราเคยส่งกันไปเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในตอนนี้ด้วยนะ คนทำงานที่มีประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนม.33 เนี่ย ถ้าตกงานด้วยการลาออกหรือถูกเลิกจ้าง อย่าลืมนะคะไปขึ้นทะเบียนว่างงานเพื่อรับเงินจากประกันสังคมสูงสุด 7,500 บาท นาน 6 เดือนนะ วิธีขึ้นทะเบียนก็ง่ายๆค่ะ มีขั้นตอนแค่ 2 ขั้นตอนดังนี้นะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน หรือจะทำออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องขึ้นทะเบียนภายใน 30 วันนะ นับจากวันสิ้นสุดสัญญาจ้างงานค่ะ ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนออนไลน์ก็ไม่ยากค่ะ แค่กรอกข้อมูลนะ แล้วก็อัปโหลดเอกสารค่ะ ก็คือกรอกข้อมูลส่วนตัว วุฒิการศึกษา สาเหตุการออกจากงาน ตำแหน่งที่สนใจ อาชีพอิสระที่สนใจหรือที่ทำอยู่ กรอกข้อมูลในแบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน แล้วก็สุดท้ายนะคะ แนบไฟล์สำเนาบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ ซึ่งเป็นบัญชีที่เราต้องการให้ทางประกันสังคมเนี่ยโอนเงินเข้ามาให้เราในแต่ละเดือนนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือการรายงานตัวค่ะ สามารถรายงานตัวได้ทั้งที่ประกันสังคมใกล้บ้านหรือว่าจะทำผ่านเว็บไซต์เดิมนะคะ เว็บไซต์กรมจัดหางานก็ได้ค่ะ แล้วก็ต้องรายงานตัวเดือนละ1ครั้งนะคะ สำหรับเงินที่จะได้รับนะคะ ในกรณีถูกเลิกจ้างเนี่ยก็จะได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน 160 วัน หรือ 6 เดือนนะคะ ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ยค่ะ เช่น ถ้าหากเรามีเงินเดือน 10,000 บาทเนี่ยก็จะได้เงินทดแทนระหว่างว่างงานเดือนละ 5,000 บาทค่ะ แต่ว่าถ้ามีเงินเดือน 15,000 บาท ก็จะได้เงินทดแทนเนี่ยเดือนละ 7,500 บาท แต่ถ้าลาออกจากงานนะคะ ก็จะได้เงินน้อยกว่ากรณีแรกนะ คือได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน 90 วันหรือ 3 เดือนค่ะ ในอัตราร้อยละ 30 ของค่าจ้างเฉลี่ยนะ เช่น ถ้าเกิดเราได้เงินเดือน 10,000 บาทเนี่ย ก็จะได้เงินทดแทนระหว่างว่างงานเดือนละ 3,000 บาทค่ะ แต่ถ้ามีเงินเดือน 15,000 บาท ก็จะได้เงินทดแทน 4,500 บาทค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรสายด่วนกรมการจัดหางานเบอร์ 1694 ก็ได้ค่ะ hu ขอส่งกำลังใจให้กับคนตกงานทุกคนนะคะ ใครตกงานมารวมตัวกันที่คอมเมนต์นี้ได้นะ มาพูดคุยมาระบายมาส่งกำลังใจให้กันละกันค่ะ